สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาจากสาววาริน in Finland จ้ะอยู่ในครัวคือเก่าจ้ะเพราะท่านได้ไปไซอยู่จ้ะคลิปต่อเนื่องทำปลาส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วหิวข้าว ไม่มีอะไรกินเพื่อนๆก็เลยไปเอาของเก่าอันนี้ก็คือปลาแห้งด้วยจ้ะที่สาววารินเฮ็ดคลิปไปล่าสุดนะจ้ะ เนี่ยปลาแดดเดียวสาววารินจ้ะนี่ สาววารินจักสิกินหยังแต่ละมื้อเพื่อนๆแบบ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เมื่อยแล้วบัดนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวอันนี้ล่ะที่มันอยู่ในช่องฟิตที่สาววารินแบบตากแห้งแล้วเนาะจ้ะมันแห้งแล้วก็แช่ฟิตไว้ก็เลยหยิบเอาจากช่องฟิตมาทอด แล้วก็ไม่มีอะไรเลยเอาพริกไปคลุกน้ำมันทอด <laughs> โอ้ยแบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหนื่อยขี้เกียจทำข้าวสวยแค่นั้นจบเลย กับข้าวสาวรินมันไม่อย่างเลยแล้วก็ปอกแป๊ก ปอกแป๊กจังหน่อยแก้เหนื่อยโอ้ย ปวดไหล่อีกแล้วเมื่อยกินข้าวนำกันนะจ๊ะ บ่มีหยังหลายจ้ะมีปลา แห้งทอดอย่างเดียว ไข่แน่แล้ว กินอันนี้มันถึงจะกินข้าวอร่อย มากินข้าว ไม่มีอะไรเลยจริงๆ ปลาแห้งล้วนๆเลยเนี่ย ผมนั่งก็อันนี้ มาซิมปลาแห้งทอดสาวริน กินกันกินกันหยิบเอาหยิบเอา โอ้ย พริกทอด พริกจากช่องฟิตเอาไปคลุกน้ำมันทอดให้มันสุกนิดหน่อย คลุกน้ำปลาก่อนนะจักหน่อย <laughs> อันนี้น้ำปลาอันนี้น้ำปลาแบบอร่อย ยี่ห้อนี้อร่อยแพงด้วยแต่อร่อย คลุกข้าวสวยแล้วนอนแซ่บ สาวรินจะกินอย่างพี่น้องแต่ละมื้อโอ้ยขี้ข้าเฮ็ดกับข้าวนำแหน่เมื่อย คือกินง่ายแต่ละมื้อนี้ง่ายสุดๆเลย <laughs> มือเลยสาวสาวสาว สาวสาวสาวภาษาไทยภาษา อีสานปนกันมั่วตัว โอ้ยร้อน ข้าวก็ร้อน เฮ้ย หุงแล้วไม่ไหมได้พี่น้องเนี่ย กินปลาก่อนชิมปลาก่อนปลามันจะโอเคไหม แต่ว่าน้ำปลานัวมากแซ่บมาก บ่เค็มอ่ะบ่เค็มนัว ปลาก็โอเคพอดีเลยพี่น้อง กินข้าวพอดีเลย หิวข้าวมาก แจ่วก็บ่มีไงสาวลิงก็เลยเอาพริกไปทอดเพราะว่าน้ำพริกบ่มีในตู้เย็นเลย ไม่ได้ทำน้ำพริกมากินเลย จะกินแต่ปลาเปล่าๆมันก็ไม่เผ็ดนะเพื่อนๆเนาะมันต้องหาอย่างแบบ ก็เลยเอาบักพริกมากัด แค่นี้ก็แซ่บเลยจ้ะแซ่บแล้ว ปลาด้วยพอดีเลย แค่นี้ก็แซ่บเลยพี่น้อง บ่แม่นบ่เล่นเด้เนี่ย กับข้าวอย่างเดียวนี่ล่ะ กับข้าวสวยร้อนๆบัดนี้ อันนี้เอาน้ำปลานี่ซิดลงโรยเข้าเพราะว่าน้ำปลามันบ่เค็มเนาะ นัวแบบ พอดีเลยอะ ข้าวร้อนๆเนาะแล้วก็ปลาเค็มเฮาเอ้ยบ่เค็มเลยนี่พอดี ไอ้นัวพอดีนะจ๊ะกินกับข้าวพอดี พริก สามีซื้อผักมา สามีเพิ่นซื้อผักมาผิดเพิ่นว่า ไปหัวละพา เอามาแอม <laughs> จักสิกินหยัง กินไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วบ่ซาบ่ลิง เฮ็ดไปทั่วแล้วบัดนี้ จักสิกินอีหยังบ่มีผัก บ่มีแนวกินกับผักกินผักเนี่ย แซ่บอีกแบบ ปลาแห้งเรา นี่แหละเวลาที่เจ้าลินบ่มีกับข้าว หมายถึงว่าเขาเก็บไว้ในตู้ฟรีซเนาะจ้ะ อันนี้จะเอาใส่เวฟก็ได้เอาไปใส่ เตาอบก็ได้เอาไปทอดก็ได้ข้าวเดียวมันก็สุกเพราะว่ามันแห้งแล้วไงมันสุกง่าย โอ้ฮอตส้มหวานส้มเผ็ด โอ้ยเผ็ด เผ็ดปกพริกบัดเนี่ย เผ็ดปกพริกย้อนหลัง โหระพาก็หอมหอม หอมเลยอยากกินก๋วยเตี๋ยว เจ้าเล่นอยากกินก๋วยเตี๋ยวกับใบโหระพา มากินโหระพากับก๋วยเตี๋ยวแซ่บ บอกพริกยังหลายหน่วยเรื่อยไปเนี่ย ทอดตั้งหลายหน่วย อยากกินก๋วยเตี๋ยว ไปโหระพาตรงๆ โอ้ยอยากกินก๋วยเตี๋ยวขี้ข้านเฮ็ด บ่มีใครมาขายเนาะ ถ้ามีคนมาขายจะไปซื้อกินได้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เฮ็ดเองก็สิแล้วก็สิได้กินก็เมื่อยอีกแหละเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันเมื่อยขี้ขลาด อารมณ์ขี้ขลาด อันนี้ปลาเข็ง ปลาเข็งฟินแลนด์ปลาหมอฟินแลนด์ เห็นหน่อยๆนี่ไข่ด้วยนี่เพิ่นมีไข่ด้วยเนี่ยไข่ปลา แม่ยาถามว่าย่าสาวลินเพิ่นถามว่า ถ้าฉันไปตกปลามาอีกเอาบ่ สาวลินก็เอา เอาคือเก่าเพิ่นเลยบอกว่าเธอไปเฮ็ดหยังกินมันบ่มีหยัง มันบ่มีส่วนใดกินได้เลยเพราะว่า ปลามันเป็นปลามีกากมันบ่จ้ะเนื้อมันน้อยมันสิเป็นทรงสิแม่นบ่ แม่ย่าสาวลินเพิ่นว่าเธอกินส่วนใดของมันเนี่ยที่เธอเอามาน่ะเธอกินส่วนใดของมัน สาวลินก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันจะเอาให้เธอเบิ่งก็เลยเอาที่ตากแห้งไว้น่ะเอามาให้เพิ่นเบิ่งว่าฉันเฮ็ดแบบนี้เอาไว้กินกับข้าว เพิ่นก็ยังงงอยู่ดีว่า เอาไปจังไหนกินส่วนใดมัน อันสาวลินก็เลยบอกว่าคนไทยน่ะส่วนมากเขากินแบบนี้ปลาแบบนี้เมืองไทยมันหลายแล้วเขากินเบิดก้างเขาไปทอดทอดกรอบๆก็กินเบิดอันนี้มันนะสาวลินก็บอกเพิ่นจังซั่นเขาก็ยังบ่เข้าใจอยู่ดีความหมายของเขาอ่ะ เพราะว่าเมืองฟินน่ะ เขาสิบ่กินอีหยังที่มันมีก้าง เลยเขาบอกว่าเป็นปลาขยะ ก็คือแบบว่าถ้าเขาเห็นแบบเนี้ย เขาทิ้งเลยจ้ะ เขาสิกินแต่จะปลาไม่เนื้อ เนื้อล้วนๆน่ะถึงสิกิน เขาบ่คือคนไทยไงคนไทยกินทุกอย่าง ฝรั่งกินแต่เนื้ออีดีแทะบ่เป็นน่ะนะแทะเนื้อบ่เป็นแทะแบบว่า ขนาดเนื้อติดกระดูกไก่จังซี่เนื้อเหลือหลายๆจังซี่เทื่อก็เอาทิ้งโอ้ยแซ่บๆพี่น้อง บ่เว้าเล่นเด้อจ้ะกับข้าวมีแค่นี้ล่ะบ่มีหยังหลายมีแต่ทอดปลากับคลุกข้าวเจ้าฮ้อนๆเนี่ย แต่ว่าอร่อยมาก กินแบบลูกทุ่งแบบบ้านๆเราน่ะแค่นี้ก็อาหารชั้นเลิศแล้วสำหรับสาวลินน่ะ โอเคแล้วจ้ะซ้ำนี่ สุดยอดแล้ว ก็แต่ให้ข้าวมันฮ้อนเนาะจ้ะเนาะกินก็ยังก็แซ่บคลุกน้ำปลาคลุกปลาแดกเอาโหซื้อซะ คลุกป่นคลุกแจ่วกินได้เบิด ข้าวฮ้อนๆกินก็ยังก็แซ่บ กินกับปลาเค็มแห้งแซ่บปะเนี่ย ผัดบักพริกอีกจักหน่อยก่อนนะอันสุดท้ายพอแล้วเผ็ด เอาไปให้สามีซิมเบิ่งหั่นน่ะเอาไปให้สามีซิม บ่ซิมบ่อยากซิมเพิ่นว่า กินบ่เป็น ดีไม่เปลือง <laughs> จะหมดละข้าว แซ่บแซ่บ นัวพอดีไหมกินก็ข้าวเจ้าห่อนๆพอดีโอ้ยแซ่บคัก ถ้าเข้มไปกูนี่ต้องกินก็ข้าวต้มด้วยจ้ะ อันนี้มันนัวพอดีกินก็ข้าวสวยโอเคแต่ว่าถ้าเข้มไปอ่ะต้องกินก็ข้าวต้มอย่างเดียว อร่อยมาก แซ่บมากเพื่อนๆมือเปื้อนไปเลย
Niin.
Mies maistaa vähän.
En.
Tää, hä? Maista, please. Tämä on tosi hyvä. เผ็ดเฮ้ยเผ็ด
Niin. No, sillä hankala vähän niinku hahmottaa.
เฮ้ยเผ็ดอีกแล้ว จะหมดแล้ว กระดาษนะ แซ่บมากเพื่อนเดี๋ยวขอเอาจักหน่อยนะหมดแล้วเกลี้ยงเลยอร่อยมากกินผักตบตูดเลย อร่อยมาก จับ ทิ่มเหงือก โอเคจ้าเพื่อนๆคลิปนี้ไปแล้วจ้า10 กว่านาทีแล้วคลิปกินสาวลิน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมคลิปสาวลินนะจ๊ะบ๊ายบายนะคะ